สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ ให้ ทุกท่านนะครับ ต่อไปนี้ ประเทศไทยเราไม่เหมือนเดิมนะครับ ต้องตื่นรู้แล้วก็ ระมัดระวังตัวตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะครับ ท่านอาจจะเจอสิ่งที่ nai phon จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ ช่วงสงกรานต์ไปเที่ยวกับภูมิลำเนา ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานะครับ เดี๋ยวมาฟังกันว่า หลังจากเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยเรานะครับ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นหนักขนาดนี้นะครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ คลิปที่แล้ว nai phon ก็พูดถึงที่ประเทศเมียนมานะครับ กรมธรณีเปิด 5 ปรากฏการณ์สำคัญหลังเกิดแผ่นดินไหวมีอะไรบ้าง กรมธรณีเปิด 5 ปรากฏการณ์สำคัญหลังเกิดแผ่นดินไหวมีอะไรบ้าง แนะวิธีลดความเสี่ยง แชร์คู่มือประชาชน แผ่นดินไหวภัยใกล้ตัว ไม่น่ากลัวถ้าเตรียมพร้อมนะครับผม ข่าวนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดความรู้ปรากฏการณ์หลังเกิดแผ่นดินไหว โดยระบุว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหว หลายคนอาจคิดว่าอันตรายจบลงทันทีหลังแรงสั่นสะเทือนสงบลง แต่ในความเป็นจริง แผ่นดินไหวยังส่งผลกระทบตามมาอีกหลายอย่าง ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายและอันตรายเพิ่มเติมได้ โดยจะมี 5 ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นหลังแผ่นดินไหว ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก 1. แผ่นดินไหวตาม ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่เกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวหลัก จากการปรับตัวของเปลือกโลกที่ได้รับแรงเครียดจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แม้ว่าจะมีขนาดเล็กลง แต่แผ่นดินไหวตามก็อาจก่อให้เกิดอันตรายและสร้างความเสียหายเพิ่มเติม โดยเฉพาะกับอาคารที่ได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนครั้งแรก 2. หลุมยุบ เป็นแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวอาจกระตุ้นให้โพรงใต้ดินยุบตัวลง จนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้นผิวโลก ปรากฏการณ์นี้มักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีชั้นดิน หรือหินปูนที่ละลายน้ำได้ง่าย เช่นในบางพื้นที่ของภาคใต้และประเทศไทย หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 9.1 เมื่อปี 2547 ได้มีรายงานว่าหลุมยุบเกิดขึ้นจำนวนมาก สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม 3. ทรายพุ เป็นปรากฏการณ์ทรายพุ หรือที่เรียกกันว่าทรายเดือด เกิดขึ้นเมื่อดินที่มีน้ำแทรกซึมอยู่ ได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว จนสูญเสียความแข็งแรง ส่งผลให้ตะกอนทรายที่อยู่ใต้พื้นดินเคลื่อนตัวขึ้นมาสู่ผิวดิน ในลักษณะของโคลนเหลว ทำให้สิ่งปลูกสร้างหรือถนนที่อยู่ด้านบนทรุดตัวลง 4. แผ่นดินถล่ม แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภูเขาหรือเชิงเขา อาจทำให้ดินหรือหินที่ไม่มั่นคง เกิดการเคลื่อนตัว ส่งผลให้เกิดแผ่นดินถล่ม ปรากฏการณ์นี้สามารถทำลายบ้านเรือน เส้นทางสัญจรและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้านล่างได้ อีกทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน หากดินถล่มลงไปกั้นทางน้ำ 5. น้ำใต้ดินเปลี่ยนสี น้ำบาดาลนะครับ น้ำพุอย่างนี้นะครับ น้ำผุดอย่างนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนสีนะครับ เกิดจากแรงสั่นสะเทือนในชั้นดิน ที่มีตะกอนโคลนและทรายอยู่ใต้ดิน ถูกพัดเข้ามาผสมกับน้ำใต้ดิน ทำให้น้ำมีสีขุ่นผิดปกติ และจะค่อยๆกลับสู่สภาพปกติได้ เมื่อตะกอนตกตะกอนและชั้นน้ำใต้ดินกลับสู่ภาวะสมดุล ส่วนวิธีลดความเสี่ยงจากปรากฏการณ์หลังแผ่นดินไหว ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในอาคารที่ได้รับความเสียหายหลังแผ่นดินไหว เพราะอาจพังถล่มลงได้ หากเกิดแผ่นดินไหวตาม ก็คือแผ่นดินไหว มันจบไปแล้วอ่ะ มันก็จะมีแผ่นดินไหวตามมาเล็กๆนะครับบางที บางครั้งนี่ตึกที่ร้าวอยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมมันก็อาจจะทรุดก็ได้นะครับผม ตรวจสอบพื้นดินและบริเวณโดยรอบ หากพบรอยแยกหรือทรุดตัวผิดปกติ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ หลังจากแผ่นดินไหว nai phon ก็มอง ดูฝ้าเพดาน ดูหลังคาที่ต่อเติมนะครับ ที่เขาเชื่อมเหล็กไว้ว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบดูนะครับว่าแถวบ้านท่านมีหลุมมีอะไร ที่เกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับผม หากอยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขาให้ระมัดระวังดินถล่ม โดยสังเกตสัญญาณเตือน เช่นมีรอยดินแตกร้าว น้ำบนภูเขาเปลี่ยนสี หรือเสียงดังจากใต้ดินนะครับผม ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมอุตุนิยมวิทยา หรือกรมทรัพยากรธรณี เพื่อรับข้อมูลและคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ นอกจากนี้กรมทรัพยากรธรณีได้รวบรวมข้อมูลที่ควรรู้ แผ่นดินไหว ภัยใกล้ตัว ไม่น่ากลัวถ้าเตรียมพร้อมนะครับ คู่มือประชาชนมีข้อมูลและภาพประกอบที่เข้าใจง่าย ที่รวบรวมข้อมูลสาเหตุของธรณีพิบัติ แผ่นดินไหว การรับมือและเตรียมพร้อมได้อย่างสมบูรณ์ ครบทุกประเด็น โดยกองทรัพยากรธรณีสิ่งแวดล้อม เพราะทุกครั้งที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้น ในบริเวณประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม เพราะทุกครั้งที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทย หรือประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม มักส่งผลกระทบไม่มากก็น้อย ทำให้ผู้คนเกิดความตื่นตระหนก เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ศึกษาทำความเข้าใจ ถึงสาเหตุการเกิดแผ่นดินไหว รวมทั้งใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวเบื้องต้นนะครับ ก็นำคลิปนี้มาฝากทุกท่านนะครับ ท่านก็ลองตรวจดูบ้านท่านนะครับ ท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดที่ ได้รับความรู้สึกช่วงแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ขึ้นป่าลงเขาเดินทางนะครับ บางครั้งท่านอาจจะประสบเหตุแผ่นดินยุบก็ได้ต้องระมัดระวังนะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการรับชม หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม แนะนำสรรหามาให้ดู nai phon คอมเมนต์มาพูดคุยกับ nai phon ได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ